ลงมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว
อันมิ้มตุ้ยน้ำมัน
บ่แซ่บก็มาซิมเบิ่งอยู่ดอนยางเด้อพี่น้อง ต้อนรับอันนั้นอัน FC
แซ่บเป็นตาหน่าย หวาน หอม
เดี๋ยวมองกลางให้เฝ้าแถวนี้แล้ว
ปูมาแล้ว
ก่อนที่ขึ้นนี่ยาสูบหมดเป็นซอง <laughs> ว่าเรียนได้พี่น้องนี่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 แนวเอานะ บักบวบแห้ง
จอป้องขึ้นไป อย่าดูมันเป็นซอก
มันก็ดีไข่ก็กอไผ่น้ำอยู่ กอนั้นบ่มีตินะมีคนไปย่างมึงดูแล้ว ดอกกันดอกดาวเรืองก็อยู่นี่นะ ชัวจะขึ้นฮอดครับมื้อนี้ โอ้ ห้างละพันก็อย่าตัวเด้อพี่น้องเอายากไปนะ
น้ำครับน้ำผมบ่ยานจากสนาม
น้ำละมดแดงความนี่แห้งคัก น้ำในเทิงหัว
หมดก่อน
โอ้เป็นหยังดอกหันได้ล้นแล้ว อ๋อมีห้างเดียวเมดบักบัวเป็นสวนพี่น้อง เห็นเขาเอาไหมฟิล์ม ไอ้ ทูบดอกเดียวบ่พอดอกใจ
แม่นอยู่ของเขาเฮาบ่แม่นเซียน เฮามือสมัครเล่น
ยังไก่ความเจริญอยู่พี่น้อง แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้ความเป็นจริงแล้ว นี่ครับ ผมตะเว้นพร้อม เป็นไงว่าไงเลยนะ นับแม่ก็ว่าได้
วืงวืงอยู่ ยังปู
แม่งปูเลยพี่น้องว่าแม่นเมี่ยมพึ่งพึ่งนี่ <laughs> มันน่ะน้ำแห้งกันบ่ฟิล์ม
แม่น จุดมาเลยก็ได้นะ
มันหมดอีกเลยฟิล์ม เริ่มใส่ควนครับพี่น้อง โอ้โหลังสวย เจอควนครับมึงเจอควนที่ไหนครับ จะอยู่ได้หรือไม่ครับพี่น้อง หนีพังเลย วาดไปนั่นละ
อาม
หาหมองนั่นหาหมองแน่นกันดิ
เอามันก่อน
วางเพื่อนกับพี่น้อง
มาเพิ่งจะฟัง
ว้ายคักว่าคักนะตัดมองปลายมันก่อนนะ เออ หนีบเลยมันนะ
บ่ได้ผมมีมือจับ วางเพิ่ง
เออ ไม่มีมองเหยียบดีๆวะ ลงมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว
ลงสิลงยังได้
น้ำหวานเต็มดีพี่น้อง เดี๋ยวตัวเด้อผู้ใดจะซื้อห้างเนี่ย อันตัวนี้ไม่เครียดวะ เนี่ย
ใส่เหรอแสนหนึ่ง
โอ้ห้างงามดีไปเมาซาโพดนะ
เบิ่งยังไงก็บวม
โอ้เป็นหยังดอกมันคันแล้วซื้อนะ
รอมันซื้อ
เกสรคือ ผมมันกินได้กี่มันแม่
ตอนนี้ไปถึงรางวัลที่หนึ่ง ไปบอกว่ามึงว่างหรือร้านไหน
ให้บอกไหมอ่ะ
กูบอกว่ากูอยากกินอันห้างนิ่มไปตลาดดงละแน่มันแพงโพด
แล้วไปสวยมาก
หาลังหม่องเขาก็ขายถือกๆเด้
แพงอยู่เนี่ย
ซึ่งเขาหาขายไหมเฮ็ดคลิปลงคือกันนี่แหละ
ต้องได้ขายห้างมัน
แม่น
ต้องได้ขายอันนี้
แม่น
มองมันอ่อน
มึงมาทายเอาตอนกูกินมึงสิไม่ได้ขายดีพอดี
โอ้ยเจ้ากินทำหน้าตายมันแสบๆด้วย
บ่อีหลีเดี๋ยวอันน้ำมันมากกันกูอีตุ้ยกินให้เบิ่ง
เออ
มึงต้องปั่นผลประโยชน์กูนะ
เออ
เอาของเขามาบอกว่าจะเห็ดมันสิแตก
จิบ
เอาน้ำมา หยิบน้ำมายิ้มกู
ชุมหนึ่งเขาไปต้มออกก้อยยังไข่มดแดงเลย
อีหยัง
ตัวอ่อนมันเนี่ย
ด่างมัน
อันนั้นมันเพิงบ่
อันนี้ก็ได้คือกัน
ชมพู่ถือไว้เอานั่งยังสิไหมลูก
กินเขาบ่แซ่บ
นั่งแฮนี่เออ เอาไม่อ่อนว่าง บ่ที่ว่างสวยนิ่มไหม
เดี๋ยวมีตังไงเย็นนะว่างกระเป๋าไปนะ
หารายได้บางนัดก็นะ
อือน้ำมิ่มแหม
มันซื้อขนมให้กิน
อ๋อย่างไปไกลเด้อเป็นคือพญาเลือเด้
เป็นหยัง
ตั้งน้ำให้งัวน่ะ
บอกพญาลือเป็นหยัง
ไปเฮียนง่วนี่ละ
มันเป็นหยัง
เป็นล่มเป็นวูบนอนโรงพยาบาลมาเลยล่ะ
เออ
เมื่อวานไหมเมื่อวานหรือเมื่อก่อนเนี่ย
เอาสิ
เฮ็ดเวียกขากหลายอือทำเขา
เมื่อวานละ
โอ้ยไปแย่ไข่มดแดงบ่ตายยังย่างเนาะลูกเป็น
อืม
ขับตรถไถ
ผู้ขาย
อืม
ลูกเป็นผู้ขายทางเฟซผู้พ่อเป็นผู้ดีนตายใส่
ถูกเอาไปให้ได้
มันเมา
น้ำหวานมันแซ่บจับ
ก็ดอกนั่นนะดอกไม้อันหอมๆเท่าไหร่วะใช่ไหม
เอาไปให้ยายลูก
เอาเขามายังไม่ได้กินเขาเด้อ
โอ้เหรอ
ป้า
เจ้าเห็นบ้าวเท้าบ่มันกินซอยจุ
ไม่ได้กินเขาเด้อที่กินอัน
มามันกินเขาข้ามละเพิงกวาง
กิน อันเมี่ยมตุ้ยน้ำมัน
บ่แซ่บก็มาซิมเบิ่งอยู่ดอนย่างเด้อพี่น้องต้อนรับอันนั้นอัน FC
แซ่บเป็นตะนาย หวานหอม
เดี๋ยวมองกลางให้เฝ้าแถวนี้สักวันเนี่ย แถวเส้นสักวัน มองกลางจะได้ดึงเอ็นจากนี้ไป
อุ้ยกินน้ำมัน ทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน
สิปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังมาฝากเลยบ่ได้เฮ็ดยาดองมาฝากวะ โอ้เสียงเลยสิออกกล้อง
ตัดตัดตัดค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 ัด เจ้าบักมัม นัดบักยังก่อนที่ไล่ไล่ไล่บักยังก่อน มันล้วนๆไหม
น้ำเสียมือเสียดาย
มันหลายคนนะเจ้ามือ
บักกันที่ไปอันกับ อัน ต่ำหำตรงนะ
โอ้
อีดมันกับไปน้ำเนี่ยบักกันนี่มันเขาก็ออกจากคุกไหม
บักอาม อามกระนวลนะ
บ่แม่นอามกันว่าอากำนวนมันนักร้องบักกันนี่ออกจากคุกเนี่ยหัวโล้นนี่แหม
อืม
บักยังวะ คนไทยเนี่ยหมอเนี่ย
อืม
เบิดไว้โพด เอามาหน่อย